พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวครับพี่น้อง และก็น้องเบล คืนนี้พระเอกน้องแนทอาจจะเดินไม่ค่อยคล่องครับ วัดตกบ่อ ตกเป็นข่าวหรือตกบ่อ ไอ้เบลอย่าล้อเลียนแบบสิ ไอ้
ตายซะมั้ง เป็นตลกอยู่ดีๆ มาเป็นขาให้มึงเนี่ย ลิเกเราซนกันจริงๆ
ชีวิตเจ้าหนุ่มศรีสุธา
อนาคตวีลแชร์ซะมั้งนะ
มาอยู่ตลาดวิชา ไอ้เรื่องความรู้เราต้องหา
ไม่มาเล่นก็ไม่ได้
ต้องฟันฝ่า
ครับ
ฝึกฝน
เหมือนพาพ่อมาเล่นลิเก ผมนั่งไม่ได้
เขามีพ่อ
น่าเวทนาเหลือเกินพวกคุณ
มี แม่ ตัวผมไม่แล เห็นใคร
มีกุมารด้วยเหรอ
ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดตามชายถนน ไม่มีสมบัติพัสถาน ไม่มีบ้านจะพัก เกิดเป็นหนุ่ม มากลุ่มหนัก ไม่เคยมีรักสักคน ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคน ที่กระจอกจะปลูกต้นรัก ก็กลัวไม่ออก กลัวไม่มีดอกมีผล อยากผูกเยื่อใยถ้าสาวคนไหนได้ยิน เอ็ดอยากได้สาวหอมศิลสักสามคน
โอ้โห แล้วเดินนี้เขาจะเอาเลยหนูประคองประคอง
นี่ขนาดขาไม่ดีนะเนี่ย เราไงอุควย
นี่กูเป็นข่วยของเพื่อนๆเหรอเนี่ย
อุควยนามสกุลละทวยละทม
ไว้ตายแล้ว
นามสกุลพ่อแม่เขาเป็นต้นตระกูลเรา
ข่วยยังละทวยละทมอีกอันนี้น้องชายเรา
อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้พี่ข่วย
พี่ควย
น้องน้อง
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
เยอะ
ชื่อไอ้เจียว
เดี๋ยวเช้าอ่ะ
เจียวเจ้า
ฉันอยู่ที่นี่เนี่ยฉันมีความสุขและตอนนี้พวกเราเนี่ยได้รับวิชาสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
เออ
ฉันตั้งใจอยากจะกลับมาไปหาแม่กับแม่นะเพราะมีแม่กับแม่นะต้องคอยกลับไปดูแล
เออวันนี้สิทุกคนนะเรียนจบแล้วแต่ว่ามันก็ แยกย้ายกันนะมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าฉันสงสัยว่าไอ้ดาบเล่มนี้น่ะแต่ก่อนตอนมาเรียนน่ะเพื่อนไม่เคยมีพอมาเรียนจบแล้วไม่เอาดาบเล่มนี้ได้ไง
หนูรางวัลใครหน้าเวทีเลย
ก็กำลังจะมาบอกเพื่อนๆเมื่อเช้าก่อน ที่จะตื่นเนี่ย
ขอบคุณ
ก็นึกไว้แล้วว่าเดี๋ยวต้องไปร่ำลาอาจารย์แล้วก็จะบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าจะกลับบ้านแต่พอไปร่ำลาอาจารย์นั้น ก็ได้ดาบเล่มนี้ติดตัวอาจารย์บอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้ไปดูแลแม่ที่บ้านเพราะดาบเล่มนี้มันมีชื่อว่าดาบเหล็กน้ำพีมันสามารถดูแลเราได้ดาบเล่มนี้ถ้าปะทะดาบสามัญทั่วไปไอ้ดาบเล่มนั้นต้องหักพังพินาศทันที
จริงเหรอ
เป็นของดีที่สุดน่าเก็บไว้
กูก็ได้ของวิเศษมา
อะไรอ่ะ
มึงดูดิไข่อะไรเนี่ยมีใบออกมาด้วย
ไม่ใช่ใคร
อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรมะยงชิดป่ะ
เอาเหรอ ไม่รู้เฮ้ยได้ดาบปะเนี่ยเหลิม
นี่ได้ดาบมา
ฉันไม่ได้หรอก
หลวงตาไม่ได้ให้เหรอกูไม่เอาหรอกดาบเนี่ยมันกระจอกเกินไป
อะ
กูได้ของดีมาจากแม่กูแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไร
พระรอด
อืม
พระรอดเนี่ยเป็นของเก่าสมัยพ่อกูคล้องอยู่
อืม
พ่อกูคล้องนี่ไปเชียงใหม่เว้ย
อืม
นั่งรถทัวร์ไปมึงเชื่อไหมรถทัวร์ตกเขาคนอื่นตายหมดเลยพ่อกูรอดอยู่คนเดียว
เฮ้ยรอดตายเหรอ
รอดจากกระจกลงมาตายข้างนอก
โอ้
คนเดียวจริงๆพ่อกูอะ
นี่ขนาดรอดนะ
รอดนะดิ
ที่งั้นอย่าเอาห้อยคอเลย
แต่เขา จะกลับหมดแล้วเองไปกับใคร
เอาเราก็ต้องไปกันเหลิมสิ
เฮ้ยฉันเป็นคนจนนะ
ไม่เป็นไรหรอกมีด้วยกันอดด้วยกันเพื่อน
อ้าวก็ได้ไปกับฉันแต่ว่าเพื่อนจำเอาไว้นะถ้าเพื่อนเดือดเนื้อร้อนใจไปหาฉันได้บ้านฉันอยู่บดินโกสุม
ไปไหม สังเกตยังไงนะโกสุม
โกสุมนคร
ยอดแหลมแหลมสีทองทองนั่นแหละบ้านฉัน
ยอดแหลมสีทอง
ใช่
นี่บ้านมึงหรือป่องเมนนะเหลิม
นี่
เอาล่ะ
เอาไป
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกทางตรงนี้ถ้าเกิดมีโอกาสคงได้เจอกันใหม่
ได้เลย
จะโทษเวรที่ทำหรือกรรมแน่ กรรมหรือแม่ก็ไม่รู้ ดูหน้าขาไปลำไปคนเคยรักกันมาต้องมาจากกัน โอ้จอมขวัญไม่ใยดี ตัวพี่เลย เอเอาต้องพยุงมา เหมือนเด็กเลยต้องเดินเลาะลัดตัดป่า ละทม ทัดทิวถม แถวริมทาง
เออ
จะเดินเลาะลัด ว่าตัดทางเลี้ยวทาง จะคดจะเขียวแม่มันขัดมันขว งงกงกเงินเงิน บิ๊กจะเดินตามทาง
ฮั่นแน่
สิ่งที่หวัง คงมีสักวัน แต่เกิดมาจนก็ต้องทนทุกข์ใจ จะรักใครชอบใคร กลัวเขาจะด่าว่าฉัน
ไปรักใครอีกอะ
จะจีบสาวๆครั้งใด กลัวเขาจะไม่สงสาร เพราะว่าผมนั้น
อืม
มันเป็นคนจน คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
โยกโยก
จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่อย่างนี้ไปมีรักใหม่ ไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ Made in Japan ลิเกอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท มันช้าอืดอาดแต่ก็ Made in Thailand ตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำด้วยใจฟังแน่น ไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนคงมีแฟนควงแขนทุกคน
จีบไม่เก่งเหมือนเพลงยอดรัก
จริงเหรอ
น้อยใจนะผมจะทำชนะเอ็ดหลงรักสาวก็บอกเขา ไม่ได้
ขี้อาย
จะทำอย่างไงก็ผมจีบสาวไม่เป็น
ให้ตายเถอะ
ผมจีบสาวไม่
สงสัยขาจะอ่อน
ต้องใช้
โยกเลยดิขาไม่ได้โยกเลย
ตัวเพลงเป็นสื่อ
โยกข้างเดียวพอ
วันทั้งวันไม่เคยขาด
เป็นกายภาพ
ไปตกขอบ
แลกเหรียญบาทตั้ง 4-5 กำมือ
แลกมาเยอะจัง
ยอดเพลงจากใจคนซื้อ
เชิญครับ
เป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ
ยับยนจนแย่ขาดคนต่อแย่เยื่อใย
มึงกลัวหายเหรอ
สาวๆส่วนใหญ่ก็ตัดเยื่อใย
มึงโบกใครอะ
อีก
อันสอง
แม่กัน
อ๋อนี่ชั้น VIP
ยาเขาไม่มายั่วยีรอมาหลายปีผมอยากมีจังเมียมกรากุมภามีนามีนาเมษา
เฮ้ย เป็นไงอ่ะ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
แล้วไปไงอ่ะ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
แล้วธันวาเต็มไม่งานอ่ะ
พอถึงธันวาทะเลวังกาเจ้าภาพไม่มา
โชคดีแล้วเจอกัน
ไปไปไป
ไป
ไปเลยครับ
อ้าวเฮ้ย
โล
เฮ้ย
มึงเนี่ยเดินเหมือนลงมือ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ